ถอยออกเลยนะ ห้ามหยิบนะ ห้ามกินนะ เอาทิ้งวันนี้ ทิ้งเลย ทิ้งเลย มิน เอาทิ้งวันนี้ เร็ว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  น้องพลอย เก็บทิ้งเดี๋ยวนี้ อ้าว ยายสาดน้ำใส่แล้วนี่ พูดไม่ฟังเลย เนี่ย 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 ถอยเลย ถอยเลย ยายดูสิ ไม่ใช่ไหม ไม่มีใครแอบทำอะไรใช่ไหม เพชร ลุกขึ้น เดี๋ยวยายล้างก็ได้ ล้างบ้านก็ได้ ได้เวลาล้าง โอกาสล้างน้ำ
ขอโทษ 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 ขอโทษ
ขอด้วยสิ ขอโทษข้าด้วย เดี๋ยวยายล้างหน้าบ้านก่อน ยายล้าง เอารองเท้าตาออกให้หน่อย เอารองเท้าตาออกขึ้นข้างบนหน่อย เร็วๆ เดี๋ยวยายล้างให้ หนูจะนั่งไง เผื่อหนูจะนั่ง น้องเพชร เอาทิ้งอันนี้ เอาทิ้ง เอาทิ้งค่ะ โอ้โห ทำไมแก่นอย่างนี้หนอ ยายล้างบ้านก่อน ใช่ไหมคะ เอาสกูตเตอร์ขึ้นหน่อยลูก ตัวเนี้ย สกูตเตอร์หน่อย เอาขึ้นแล้ว โยกเยกเอ้ย ทิ้งนะลูก เอาทิ้งนะ ทิ้งนะคะ มันมีสารอะไรไม่รู้ เอาหนูทิ้งเลย หนูทิ้งเลย เร็วๆ หนึ่ง ลุก เอาทิ้งเลยค่ะ อย่านะ ฉันเห็นนะ ฉันเห็นอยู่นะ อย่าเปียกนะ ยายจะพาไปขี่ปั่นจักรยานอยู่นะน่ะ ไม่ได้ไปกับยายนะ ยายจะบอกให้ ถ้าใครเปื้อน ระวังนะลูก เฮ็ด พี่พลอย พี่พลอยชอบเล่นน้ำเหรอ พี่พลอยอยากเล่นใช่ไหม ยายจะจัดให้
ไปเลยไปเลยไป